เซอร์จิมเรดคลิฟกำลังจะกลายเป็นผู้ถือหุ้นคนใหม่ของยูไนเต็ดนะครับ และแม้ว่าจำนวนสัดส่วนหุ้นนั้นจะไม่ได้มากที่สุดที่เขาสามารถถือครองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ การเข้ามาของเขาต้องนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่ๆ แต่จะเปลี่ยนได้มากน้อยแค่ไหน นี่ถือเป็นความหวังใหม่ของแฟนผีเลยหรือไม่ วันนี้เกมเอละเลงข่าวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ ไม่ช้าก็เร็วก็น่าจะถึงกำหนดการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องประกาศถึงการมาของผู้ถือหุ้นรายใหม่อย่างเซอร์จิมเรดคลิฟมหาเศรษฐีวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี เจ้าของบริษัทด้านเคมีภัณฑ์ที่ใหญ่เป็นอันดับ สี่ ของโลกอย่าง อินีออส เขากำลังจะกลายเป็นเจ้าของปีศาจแดงในสัดส่วน หนึ่งส่วนสี่ หรือคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสโมสรครับ แน่นอนนะครับว่านี่ไม่ใช่แคนดิเดตที่แฟนผีส่วนใหญ่เคยเชียร์ เพราะเหล่าเรดอาร์มี่ต่างเคยคาดหวังถึงกลุ่มทุนกาตาร์ที่มีพลังด้านการเงินมหาศาลและอาจเปลี่ยนสถานการณ์ของยูไนเต็ดได้ว่องไวกว่า แต่สุดท้ายก็อย่างที่เราทราบครับตระกูลเกลเซอร์ไม่เลือกขายสิทธิ์การเป็นเจ้าของทั้งหมดให้กับกาตาร์แต่เลือกขายหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับเซอร์จิมแทน และความรู้สึกสำหรับแฟนผีตอนนี้ที่กำลังรอคอยช่วงเวลาแห่งการหลุดพ้นของเกลเซอร์อาจตั้งข้อสงสัยว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเซอร์จิมสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรในสโมสรได้บ้าง อัศวินขี่ม้าขาวที่แฟนๆปีศาจแดงตามหาจะใช่เซอร์จิมจริงหรือเปล่า เริ่มกันที่ประเด็นแรกครับนำฟุตบอลมาสู่บอร์ดบริหาร ก่อนหน้านี้มีข่าวลือมากมายนะครับว่าเซอร์จิมเรดคลิฟจะได้สิทธิ์เต็มที่จากเกลเซอร์สำหรับการบริหารฟุตบอลเพราะมีรายงานที่ตีไปทิศทางเดียวกันว่าถ้าหากดีลนี้ลุล่วงจะมีบุคลากรของปีศาจแดงหลายคนต้องถูกเด้งออกจากตำแหน่งเพื่อเปิดทางให้กับทีมงานคนใหม่ที่เซอร์จิมจะนำเข้ามาและคนที่สุ่มเสี่ยงที่ต้องบอกลาสโมสรมากที่สุดคือริชาร์ดอาร์โน ซี อี โอ ของสโมสรรวมถึงจอห์นเมอร์เทอร์ผู้อำนวยการด้านฟุตบอลคนแรกในประวัติศาสตร์ของทีมด้วยอย่างไรก็ตามครับยังไม่ทันได้มีการประกาศ Official เรื่องเซอร์จิมครับแต่ว่าจู่ๆครับริชาร์ดอาร์โน ซี อี โอ ของสโมสรก็ประกาศอำลาปีศาจแดงอย่างเป็นทางการหลังเจ้าตัวรับใช้สโมสรมานานกว่า สิบหก ปีและเพิ่งรับไม้ต่อตำแหน่ง ซี อี โอ จากเอ็ดวูดเบิร์ดได้ไม่กี่ปีเท่านั้นโดยปัจจุบันครับแพทริก สจ๊วตหนึ่งในบอร์ดบริหารของปีศาจแดงจะรับหน้าที่เป็น ซี อี โอ ชั่วคราวครับและแม้ว่านี่จะเป็นการประกาศลาออกนะครับแต่ว่า Talk Sport สื่ออังกฤษนั้นยืนยันว่าการแยกทางกับริชาร์ดอาร์โนคือความประสงค์แรกของเซอร์จิมครับและเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงจากสถานะโดนไล่ออกมาเป็นการประกาศลาออกน่าจะเป็นการให้เกียรติอาร์โนที่รับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานเท่านั้นเองครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับริชาร์ดอาร์โนถือเป็นคนของตระกูลเกลเซอร์โดยตรงครับแม้คนจะไม่ได้เกลียดเขามากมายเหมือนกับสมัยของเอ็ดเวิร์ดเบิร์ดแถมเขายังเป็นหนึ่งในเบื้องหลังของการคว้าตัวนักเตะอย่างคาเซมิโร่หรือแม้กระทั่งลิซันโดมาร์ติเนสแต่ถ้าว่ากันตามตรงครับผลงานของเขายังถือว่าไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษและเซอร์จิมที่ตั้งใจจะบริหารด้านฟุตบอลของสโมสรเขาอาจจะสบายใจมากกว่าถ้าตำแหน่ง ซี อี โอ มาจากคนที่เขาเลือกด้วยมือของตัวเองครับตามรายงานจากเทเลกราฟระบุว่าตัวเต็งที่อาจเข้ามารับตำแหน่งนี้ต่อจากริชาร์ดอาร์โนคือชองโคลดบองครับเป็นอดีต ซี อี โอ ของยูเวนตุสและปารีสแซงต์แชร์แมงที่ปัจจุบันครับเขาเพิ่งสละตำแหน่งกับเปเชเพื่อมาช่วยงานของเซอร์จิมในการบริหารงานในเครืออินีออสเช่น Mercedes Formula วัน สโมสรนิสในฝรั่งเศสและเลอซานสปอร์ตในสวิตเซอร์แลนด์เพราะฉะนั้นครับเขาคนนี้คือคนของเซอร์จิมโดยตรงเลยล่ะครับส่วนในด้านของจอห์นเมอร์เทอร์ครับแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่พ้นจากตำแหน่งผอ.กีฬาแต่ก็มีข่าวลือเรื่อยๆครับว่าเซอร์จิมได้มองหาผอ.คนใหม่ไว้แล้วโดยแคนดิเดตก็จะมีทั้งของพอลมิเชลอดีตผู้อำนวยการกีฬาของโมนาโก ที่ตอนนี้กำลังว่างงานอยู่ รวมถึงมีเปาโลมาดินีอดีตผอเทคนิคของ เอ ซี มิลานและดุกกี้ฟรีดแมนผอกีฬาของคริสตัลพาเลสที่ตอนนี้เนี่ยนะครับก็เข้าคิวรอเข้าแถวที่จะมาเป็นผอคนใหม่ของแมนยูเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับโอกาสที่เมอร์เทอร์จะพ้นจากตำแหน่งก็มีสูงมากครับก่อนหน้านี้เมอร์เทอร์เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการสโมสรในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเป็นเบื้องหลังในการคว้าตัวนักเตะตามใบสั่งผู้จัดการทีมเช่นเจดอนซานโช ราฟาเอล วาราน คริสเตียโน Ronaldo และนักเตะทุกคนที่เทนฮากซื้อเข้ามาก็มีเมอร์เทอร์เป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งนั้นครับแต่หนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจสำหรับจอห์นเมอร์เทอร์นั่นก็คือก่อนที่เทนฮากจะตกลงรับงานคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกุนซือชาวดัชได้ขอสิทธิ์ในการเลือกนักเตะทั้งหมดด้วยตัวเองและนั่นหมายความว่าเมอร์เทอร์อาจไม่ได้มีส่วนมากนักต่อการตัดสินใจคว้านักเตะเพราะเทนฮากจะเป็นคนเลือกเองทั้งหมดครับแต่ก็อยู่ที่ว่าตัวที่เขาคว้าเข้ามาเนี่ยจะเป็นนักเตะ list A หรือเปล่าเพราะว่าในซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ย list A ในตำแหน่งกองหน้าเคยเป็นแฮร์รี่เคนมาก่อนแต่ด้วยปัญหาเรื่องงบประมาณก็ทำให้เมอร์เทอร์ทำได้เพียงคว้า list ที่รองลงมาอย่างรัสมุสฮอยลุนเท่านั้นและการที่เซอร์จิมจะนำผู้อำนวยการสโมสรใหม่เข้ามามันหมายความว่าต่อจากนี้หากว่าเทนฮากยังอยู่ในตำแหน่งผู้จัดการทีมเขาจะไม่ได้รับสิทธิ์ผูกขาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับการเลือกซื้อนักเตะอีกต่อไปแล้วครับนอกจากนั้นนะครับยูไนเต็ดยังได้เริ่มจ้างบริษัทแห่งหนึ่งในการเฟ้นหาแมวมองคนใหม่เข้ามาสู่ทีมครับหลังพวกเขาเนี่ยถูกมองว่าคุณภาพในการเฟ้นหานักเตะไม่สามารถทัดเทียมทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกได้อีกแล้วสำคัญที่สุดครับคือตลอดหลายปีที่ผ่านมาเจ้าของทีมของพวกเขาอย่างเกลเซอร์ไม่ได้เป็นกลุ่มคนที่ชื่นชอบการดูฟุตบอลหรือเข้าใจกีฬาประเภทนี้มากนะพวกเขาจึงพึ่งพาแต่ทีมงานของตัวเองคือถ้าให้เปรียบให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะครับก็คือเกลเซอร์เนี่ยไม่สามารถตัดสินใจได้เด็ดขาดจากตัวของเขาเองว่าเออกูชอบคนนี้กูเอาคนนั้นคือทำไม่ได้แบบที่โรมันอาบราโมวิชอดีตเจ้าของทีมเชลซีเคยทำให้เห็นต่อคนทั้งโลกโดยที่ผ่านมาครับยูไนเต็ดถูกวิจารณ์เสมอว่าทีมบริหารส่วนใหญ่นั้นเป็นคนสนิทของตระกูลเกลเซอร์และไม่ได้มีความรู้ด้านฟุตบอลหรือเป็นพวกนักบริหารที่มีโปรไฟล์ในวงการกีฬามากนักแต่ตอนนี้มันมีแนวโน้มที่ดีว่าทีมบริหารชุดใหม่ที่อยู่เบื้องหลังของผู้จัดการทีมจะมีคนที่เข้าใจกีฬาอย่างแท้จริงและเข้ามาช่วยพัฒนาอาณาจักรของปีศาจแดงต่อจากนี้และคงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่พวกเขามีหนึ่งในผู้ถือหุ้นเป็นแฟนบอลของทีมและเข้าใจความเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเซอร์จิมอีกแล้วครับความเคลื่อนไหวล่าสุดจากทางฝั่ง tier หนึ่งของนักข่าวสายเรอัลมาดริดอย่างอารันซาโรดิเกรสก็ได้ออกมาพูดผ่านรายการของเอลปาติคาโซเดโคเปซึ่งแม่งยากมากคุณผู้ชมครับไปหาอ่านเอาเองแล้วกันนะฮะก็เป็นสื่อจากสเปนครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีข้อเสนอไปถึงอันเชลติเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มาจากทีมชาติบราซิลอย่างเดียวแต่มันยังมาจากเมืองแมนเชสเตอร์และเขาบอกเลยว่าอาจจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยครับอย่างไรก็ตามนะครับเธอก็ยังยืนยันด้วยว่ามีความเป็นไปได้ที่คาร์โล อันเชลติจะอยู่เรอัลมาดริดต่อไปเพราะว่าทางทัพราชันชุดขาวเนี่ยมีความมั่นใจในตัวผู้จัดการทีมมากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับการต่อสัญญากับตัวของอันเช่ครับประเด็นต่อมาครับที่อาจจะเข้ามาและทำให้แฟนบอลรู้สึกโอเคขึ้นการปรับปรุงโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนที่คุณจะไปฟังคลิปนี้นะครับก่อนที่คุณจะไปรู้ว่าต้องปรับปรุงอะไรบ้างผมมี insert เล็กๆน้อยๆจากสองคนที่อยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เขาทำให้เราได้เห็นว่าความสกปรกซกมกโสมมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเล่าผ่านตัวหนังสืออีกต่อไปครับ เพราะว่าคุณเบลแล้วก็คุณอาจารย์หลาเนี่ยนะฮะเขาไปถึงที่แล้วก็ได้เห็นจริงๆว่ามันสกปรกแค่ไหน เดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพ insert มานะครับ ระหว่างผมเล่าไป ย้อนกลับไปหลายปีก่อนครับ แฟนๆยูไนเต็ดคงภูมิใจไม่น้อยกับการมีหนึ่งในสนามฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกอย่างโอลด์แทรฟฟอร์ดพวกเขาภูมิใจครับพวกเขาภูมิใจมากคือแบบโหมันสุดยอดมากเลย มันเป็นสนามที่โอ้โหมันคือความภาคภูมิใจ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันถูกสตาร์ฟไว้อยู่กับที่มานานนับ สิบ ปีครับ โดยที่มันแทบไม่มีอะไรพัฒนาเลย สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดถูกวิจารณ์ว่ามีความล้าหลังเก่าแก่ขาดความทันสมัย และไม่มีอะไรพัฒนามานานแล้ว พร้อมกับมีภาพยืนยันถึงความเสื่อมโทรมมากมาย อย่างเช่น หลังคารั่ว คานด้านบนของสนามขึ้นสนิม มีกองขยะอยู่หน้าสนาม มีหนูเนี่ยวิ่งต่อหน้าต่อตาแฟนบอล มีแผ่นปูนร่วงใส่แฟนบอลขณะกำลังชมเกม ภาพรวมเนี่ยนะครับ มีแต่เรื่องแย่ๆ ให้แฟนบอลได้พูดถึง และถึงแม้ว่าเขาจะมีจำนวนความจุของที่นั่งมากถึง เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยสิบ คน แต่สนามแห่งนี้ก็ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นสังเวียนแข้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอังกฤษอีกต่อไปแล้ว จากสถานที่ที่เคยใช้เป็นสนามนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้โอลด์แทรฟฟอร์ดถูกมองข้าม และไม่ได้เป็นแม้แต่สนามที่ถูกคัดเลือกให้เป็นสถานที่แข่งขันในศึกยูโร สองพันยี่สิบแปด ด้วยซ้ำครับ ที่น่าเจ็บใจไปกว่านั้นครับเอติฮัดสเตเดียมสนามของทีมเพื่อนบ้าน ตอนนี้ก็พัฒนาไปไกลจนได้รับการเลือกก่อนโอลด์แทรฟฟอร์ดไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นครับกับสิ่งที่คริสเตียโน Ronaldo เคยออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการของเพียร์สมอร์แกนว่าตั้งแต่เขาย้ายออกจากทีมไปในปี สองพันเก้า กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปรากฏว่าโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงสนามแข่งและสนามซ้อมแม่งเสือกไม่มีอะไรพัฒนาไปเลยครับคำพูดเหล่านี้เนี่ยมันพิสูจน์แล้วนะครับว่า Ronaldo พูดไม่เกินจริงเลยนะครับก่อนหน้านี้ครับเคยมีศึกการแย่งเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดระหว่างเซอร์จิมกับกลุ่มทุนกาตาร์มันก็ได้มีการประกาศจากเซอร์จิมถึงนโยบายสำคัญหลายอย่างนะครับเช่นการพาแมนยูกลับมาเป็นแมนยูอีกครั้งมันก็ทีมเดียวกันนะเอากลับมายิ่งใหญ่อะไรประมาณนั้นแหละรวมถึงการยืนยันว่าจะพัฒนาโอลด์แทรฟฟอร์ดและสนามซ้อมของทีมไม่ให้เป็นสนามซ้อมของทีมอื่นที่แพ้คาบ้านอันนี้ไม่เกี่ยวผมเติมให้เฉยๆนะครับเป็นสนามซ้อมของทีมหากว่าเขาได้มีโอกาสเข้ามาบริหารสโมสรเนี่ยโอลด์แทรฟฟอร์ดจะต้องดีขึ้นแต่ไม่ได้การันตีเรื่องแพ้คาบ้านเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้พูดนะครับถึงแม้เซอร์จิมจะไม่ได้สิทธิ์เป็นเจ้าของแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เขายืนยันว่านโยบายของเขาเนี่ยมีแผนครับที่จะปรับปรุงนะครับสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดจะเพิ่มความจุครับจาก เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยสิบ ที่นั่งเป็น เก้าหมื่น ที่นั่งโอ้ยใหญ่มากมีแผนปรับปรุงให้สนามเนี่ยแล้วก็รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยทันสมัยมากยิ่งขึ้นถ้าหากว่าการซื้อหุ้นของเขามันลุล่วงและการที่เขาเป็นแฟนยูไนเต็ดเนี่ยเขาก็อาจจะเข้าใจดีว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นมีความสำคัญต่อสโมสรและแฟนบอลอย่างไรบ้างถ้าเขามีกำลังด้านการเงินมากพอในฐานะหนึ่งในเศรษฐีที่รวยที่สุดในสหราชอาณาจักรการได้มีส่วนช่วยโอลด์แทรฟฟอร์ดกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งทำไมเขาถึงจะไม่ทำล่ะครับผมคิดว่าเขาทำแน่ครับประเด็นต่อมาครับเนี่ยเป็นสิ่งที่แฟนผีถวิลหามากที่สุดก็ได้ที่ปรึกษาที่มีชื่อว่า อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับหลังจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือในปี สองพันสิบสาม นะครับยูไนเต็ดได้ทำการแต่งตั้งให้เขาเป็นหนึ่งในบอร์ดบริหารของปีศาจแดงแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเซอร์อเล็กซ์นั้นมีตำแหน่งก็เพราะว่าสโมสรต้องการให้เกียรติเซอร์เท่านั้นครับเพราะเขาแทบไม่มีส่วนร่วมต่อการตัดสินใจพัฒนาทีมเลยแม้แต่น้อยนับตั้งแต่เขาได้ตัดสินใจเลือกเดวิดมอยมารับไม้ต่อหลังจากนั้นเซอร์ก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันชัดเจนเป็นชิ้นเป็นอันในฐานะบอร์ดบริหารเลยนะครับหลายครั้งครับปีศาจแดงเมินเฉยต่อการขอคำปรึกษาของเซอร์อเล็กซ์แน่แหละครับก็คือเขาต้องการที่จะ move on ออกจากยุคของเซอร์อเล็กซ์นั่นคือสิ่งที่แฟนบอลแล้วก็ยูไนเต็ดควรต้องก้าวผ่านให้ได้อยู่แล้วแต่การที่คุณได้รับคำแนะนำจากคนที่เข้าใจแมนยูไนเต็ดมากที่สุดอย่างเขาหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นคนที่หยั่งรากวัฒนธรรมองค์กรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเขาเนี่ยนะครับมันคงเป็นเรื่องดีมากในการบริหารจัดการทีมคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องเชื่อเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับเพราะบางทีสำหรับฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยคำแนะนำจากป๋าอาจไม่ได้ถูกต้องเสมอไปนะครับแต่ว่าการปรึกษาหรือว่าการรับฟังอดีตกุนซือรายนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดถูกไหมครับอย่างน้อยเนี่ยการได้รับคำปรึกษาการวางโครงสร้างกับยูไนเต็ดในแบบฉบับใหม่ๆเนี่ยมันก็ไม่เคยถูกทำให้มันเกิดขึ้นเลยนับตั้งแต่ป๋าวางมือไปครับคุณเคยยืนยันว่าทีมตัวเองเนี่ยนะครับเป็นทีมเล่นเกมรุกคุณเคยยืนยันว่าอัตลักษณ์ของสโมสรคือการให้โอกาสดาวรุ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้กลายเป็นภาพจำของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นคนสร้างมันขึ้นมาแต่ก็มีหลายครั้งที่บอร์ดบริหารเลือกผู้จัดการทีมที่ขัดแย้งต่อแนวทางของสโมสรพวกเขาเดินหน้าโดยไม่มีโครงสร้างหรือแนวทางที่แน่ชัดครับล่าสุดมีรายงานจากเทเลกราฟระบุว่าเซอร์จิมมีแผนทาบทามเซอร์อเล็กซ์กลับมาช่วยบริหารสโมสรอย่างจริงจังกว่าที่ผ่านมาวงเล็บตรงนี้ด้วยแหล่งข่าวระบุนะครับบอกว่าเซอร์จิมต้องการคำปรึกษาจากอดีตตำนานรายนี้สำหรับการวางแผนพัฒนาทีมการเลือกผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่และการตัดสินใจด้านฟุตบอลในบางเรื่องนะครับไม่ใช่ทุกเรื่องไม่ใช่ลงไปคุมทีมนะหลังจากมีกระแสข่าวนี้ครับเซอร์อเล็กก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเซอร์จิมไว้แบบนี้ครับผมก็ยังเป็นผู้อำนวยการสโมสรอยู่นะและผมก็รู้จักจิมเป็นอย่างดีเราจะได้เห็นกันว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างซึ่งผมมองโลกในแง่ดีนั่นแน่ป๋าไม่ปิดโอกาสนะครับถ้าคุณฟังเนี่ยผมว่าถ้าคุณแฟนผีคุณต้องรู้สึกใจชื้นน่ะคือไม่ปิดโอกาสเลยที่จะทำงานร่วมกับเซอร์จิมนะครับมันก็เลยไม่แปลกครับที่จู่ๆทำไมรายชื่อของดุกกี้ฟริดแมนจะเข้ามาเป็นหนึ่งในแคนดิเดตผอ.กีฬาคนใหม่ของทีมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นคนสนิทและเป็นเพื่อนบ้านของเซอร์อเล็กด้วยครับบ้านอยู่ติดกันนะครับซึ่งในฐานะติ่งของปีศาจแดงอย่างเซอร์จิมเองเนี่ยก็คงสัมผัสได้ถึงความสำคัญของป๋าแล้วก็รู้ดีว่าเฮ้ยหนึ่งในบุคคลที่เจ็บปวดที่สุดกับความตกต่ำของสโมสรเนี่ยก็คือเซอร์อเล็กนี่แหละเหมือนแบบกูสร้างไว้แบบโอ้โหมึงทำแบบภายในสิบปีเลยอะคนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือเซอร์อเล็กซ์เหมือนกันนะครับไม่ต่างจากแฟนบอลเลยแต่เราก็ไม่แน่ใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าป๋าจะมีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนหลังจากเซอร์จิมเข้ามาซื้อหุ้นแต่น้อยก็มั่นใจได้ว่าเซอร์อเล็กซ์จะได้รับเกียรติและมีส่วนร่วมกับปีศาจแดงมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับอย่างที่บอกนะครับคำแนะนำของเซอร์อเล็กซ์อาจไม่ได้ถูกต้องไปซะทุกอย่างสำหรับฟุตบอลยุคนี้เนาะแต่ถ้าคุณมีทั้งเซอร์อเล็กซ์พร้อมกับ ซี อี โอ และผอ.กีฬาคนใหม่ที่เข้าใจในวงการฟุตบอลเนี่ยนะครับบางทีคุณอาจจะมีทีมบริหารที่ดีที่สุดในรอบหลายปีเลยก็ได้ครับคำแนะนำจากป๋าบวกกับการตัดสินใจจากบุคลากรที่เซอร์จิมเลือกนี่อาจเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้ยูไนเต็ดเดินหน้าสู่เส้นทางที่ถูกต้องหลังจากนี้ก็ได้ครับบอกเลยว่า ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นแค่จุดเริ่มต้นของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เกลเซอร์กล้าปฏิเสธเม็ดเงินมหาศาลจากกาตาร์สำหรับการเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้จะมีข้อเสนอไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ถึง หกพัน ล้านปอนด์เพราะว่าเขามองว่าปีศาจแดงอาจมีมูลค่าการขายที่สูงมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านปอนด์ในอนาคตอันใกล้นี้พวกเขาเลยเลือกรับข้อเสนอ หนึ่งพันสามร้อย ล้านปอนด์ของเซอร์จิมสำหรับการขายหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพอเห็นทรงนี้นะครับหลายคนก็คงตัดใจไปแล้วว่าชาตินี้เนี่ยคงไม่ได้เห็นเกลเซอร์ขายทีมแน่ๆแต่ในมุมมองของเซอร์จิมนะครับการยอมจ่ายเงินหนึ่งก้อนเพื่อซื้อหุ้นเพียงหนึ่งในสี่มันคือการทลายกำแพงอย่างหนึ่งครับอย่างน้อยเนี่ยนะครับมันก็ได้ทำให้เขาเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนกับการบริหารส่วนแผนการในอนาคตเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมครับเซอร์จิมมีแผนการที่จะฮุบทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเป็นของตัวเองครับสกายสปอร์ตรายงานว่าเซอร์จิมคือคนตัดสินใจเองนะครับว่าจะเปลี่ยนจากการขอเทคโอเวอร์มาเป็นการซื้อหุ้นส่วนหนึ่งเพราะว่าเขามองว่ามันคือบันไดก้าวแรกของการเทคโอเวอร์และเขาจะค่อยๆนำบุคลากรของเขาเข้ามาค่อยๆพัฒนาสโมสรไปเรื่อยๆและก็ค่อยๆไล่เก็บหุ้นของเกลเซอร์เพิ่มขึ้นในทุกๆปีจนวันหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็จะกินรวบและกลายเป็นเจ้าของหุ้นรายใหญ่ของสโมสรให้ได้และการที่เซอร์จิมยอมเปลี่ยนแผนมาเป็นการซื้อหุ้นเนี่ยนะครับมันเหมือนเป็นการประกาศแบบไกลๆว่าเขาเนี่ยคือผู้ชนะเหนือกลุ่มทุนกาตาร์เพราะว่าหลังจากนี้เขาจะเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรและเป็นคนในของสโมสรแล้วถ้าเขาคิดจะเป็นหุ้นรายใหญ่จริงยังไงก็มีโอกาสเหนือกว่ากาตาร์แน่ๆครับเพราะว่าเขามีเสียงถึงหนึ่งในสี่กูไม่ขายทำไง กาตาร์ก็ลำบากใจเหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเซอร์จิมถือว่าเดินเกมนี้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจมากเขายอมที่จะแบบขอหนึ่งส่วนสี่ก่อนแล้วก็ตัดคู่แข่งออกไปแล้วเดี๋ยวกูค่อยๆกินไปเรื่อยๆคือถ้าสมมุติว่าคู่แข่งยังดื้อดึงจะขอเทคโอเวอร์ต่อไปเนี่ยพวกเขาจะโดนปฏิเสธคือถ้าสมมุติว่าเซอร์จิมเนี่ยนะครับยังดื้อดึงขอเทคโอเวอร์ต่อไปเนี่ยเซอร์จิมอาจจะโดนเกลเซอร์ปฏิเสธไปเรื่อยๆแม้ว่าจะมีข้อเสนอที่สูงกว่าพวกเขาจากทางกาตาร์เนี่ยก็ยังโดนปฏิเสธเลยคือมันก็เห็นชัดว่าแบบเกลเซอร์ไม่ต้องการขายตอนนี้อ่ะกูจะขายแค่นี้อะไรแบบเนี้ยซึ่งเซอร์จิมก็ไม่ดื้อนะครับเดอะไทม์กับเทเลกราฟเนี่ยรายงานตรงกันนะครับว่าการซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเซอร์จิมเนี่ยมีนัยสำคัญแอบแฝงอยู่โดยเฉพาะการได้รับอำนาจในการบริหารฟุตบอลมาอยู่ในมือทั้งที่เป็นเจ้าของเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพราะมันหมายความว่าเกลเซอร์จะยอม fade ตัวเองออกจากความรับผิดชอบเรื่องฟุตบอลแล้วเพราะถ้าโยนภาระตรงนี้ไปให้เซอร์จิมเนี่ยนะครับเขาก็อาจไม่ได้ถูกแฟนบอลกดดันเรื่องฟุตบอลเหมือนเดิมอีกต่อไปพูดง่ายๆก็คือหลังจากนี้ครับเซอร์จิมจะกลายเป็นผู้ออกหน้าและเกลเซอร์ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะตนเองนั้นยังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่แถมตามกระแสข่าวยังเชื่อว่าแม้พวกเขาจะมอบอำนาจด้านฟุตบอลให้กับเซอร์จิมพร้อมกับมอบอิสระให้กับเซอร์จิมแต่อย่างไรก็ตามครับพวกเขาใส่ข้อแม้เอาไว้ทิ้งท้ายหน่อยหนึ่งบอกว่าทีมบริหารชุดนี้จะต้องมีคนจากตระกูลเกลเซอร์อยู่ด้วยครับแต่ส่วนของการเทคโอเวอร์สโมสรที่ถือเป็นแผนระยะยาวของเซอร์จิมเนี่ยนะครับก็ถือว่าเขาเริ่มต้นได้ด้วยชัยชนะครับจากการมาของ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีประกาศยืนยันอย่างชัดเจนสำหรับการเข้ามาของเซอร์จิมแต่อย่างน้อยครับการได้เห็นริชาร์ดอาร์โนออกจากตำแหน่งหรือการได้เห็นเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันออกมาพูดถึงเซอร์จิมมันคือสัญญาณบ่งชี้ว่ามหาเศรษฐีรายนี้กำลังจะเข้ามาเป็นหนึ่งในเจ้าของของสโมสรปีศาจแดงและมันกำลังจะเกิดขึ้นจริงคาดว่าการประกาศอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้นในช่วงต้นปี สอง องพันยี่สิบสี่ นะครับ สุดท้ายนี้ครับเราก็ไม่มีใครรู้เลยว่าการมาของเซอร์จิมจะสามารถพลิกสถานการณ์ของแมนยูไนเต็ดได้มากน้อยแค่ไหน แต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเขาคนนี้คือความหวังเดียวที่เหล่าเรดอาร์มี่ยังพอนึกออกในช่วงเวลาต่อจากนี้ แล้วมาดูกันนะครับว่าท้ายที่สุดเซอร์จิมเรดคลิฟจะเป็นอัศวินขี่ม้าขาวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอคอยหรือไม่ เพื่อนๆคิดไงกับเรื่องนี้ครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาครับ โอเคไหมกับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเซอร์จิม แล้วมันจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่า กับการที่เขาจะบริหารทีมฟุตบอลด้วยการมีหุ้นแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องถกกันต่อไปนะครับ แสดงความคิดเห็นอย่างรอบคอบแล้วก็อย่างอะลุ่มอล่วยกันแล้วกันนะฮะ อย่าไปตีกันในคอมเมนต์มากนะครับ คอมเมนต์มาได้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เกมเองด้วย เจอกันใหม่กับเกมเองละเลงข่าวที่ขอบสนามนะครับ ทุกๆวัน วันไหนบอกไม่ได้แล้วครับ แล้วแต่อารมณ์มากๆ เอาเป็นว่ากด subscribe ไว้แล้วกัน วันนี้เกมเองไปก่อน สวัสดีครับ